สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมา พาต่อ วงจร ขยายจิ๋วนะครับอันนี้จะเป็น วงจรจิ๋วนะครับไอเป็น ที ดี เอ เจ็ดสามเจ็ดเก้า นะครับตัวนี้ที่เคยต่อลงไปจากคลิปที่แล้วนะครับ วงจรนี้ก็จะใช้ไฟตั้งแต่ สิบเอ้เก้าโวลต์จนถึงสิบเจ็ดโวลต์นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านลำโพง ซ้ายขวานะครับ ก็ ฝั่งนี้จะเอาเป็นลำโพงเสียงเบสนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ลำโพงเสียงแหลมกลางแหลมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำการนะครับ ต่อใช้กับบอร์ดบลูทูธตัวนี้นะครับ วงจรบอร์ดบลูทูธตัวนี้ก็ใช้ไฟเลี้ยงวงจรนะครับ อันนี้ผมต่อสายไว้แล้วก็จะใช้วงจรนี้ใช้ไฟห้าโวลต์นะครับ แล้ววันนี้เราก็ ก็จะมาใช้ ไอ ซี นะครับแปลงไฟนะครับเจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับเพราะว่า วงจรบลูทูธตัวนี้นะครับ ใช้ไฟห้าโวลต์นะครับก็เราก็จะมาต่อ ใช้งาน กับวงจรไฟตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้เอวงจรนี้ตอนนี้ผมใช้ไฟอยู่สิบสองโวลต์นะครับ ก็จะมาใส่กับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับเพื่อแปลงไฟนะครับ ไฟก็จะเข้าขานี้นะครับ อันนี้เป็นกาวอันนี้ไฟเข้านะครับสิบสองโวลต์ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟออกนะครับก็จะมี C นะครับ คอยกรองสัญญาณไฟนะครับให้เรียบนะครับตัวนี้ อันนี้พัน ใช้พันไมโครฟารัดนะครับ สิบหกโวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา วงจรบลูทูธนะครับ มาต่อเข้ากับ ไอ ซี นะครับเจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไฟเอกไอสายไฟจาก วงจร ตัวนี้นะครับ เพราะวงจรนี้จะใช้ไฟสิบสองนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาสายไฟ คู่บวกนะครับจากไอตัวภาคขยายตัวนี้ครับขยายจิ๋วตัวนี้ครับ ต่อเข้ากับขาหนึ่งของ ตัว ไอ ซี นะครับ แล้วก็ขั้วลบนะ ขั้วลบผมก็มาต่อเข้ากับขากลางของไอตัว ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ แล้วก็จะใช้ สายไฟนะครับที่ต่อ จากบลูทูธนะครับเป็นไฟเลี้ยงวงจรนะครับ ก็ จะใช้สายไฟคู่บวกนะครับต่อกับ ขาสามของไอตัว ไอ ซี นะครับตัวนี้ไฟออกห้าโวลต์นะครับ ต่อจุดนี้ เสร็จแล้วก็ขั้วลบนะครับขั้วลบก็มาต่อเข้าขาสองของ ไอ ซี นะครับ เป็นกาวนะครับ ขั้วลบนะครับ ไฟเข้าก็จะมาต่อกับ ขาหนึ่งนะครับแล้วก็กาวขาสองนะครับขาสามเป็นไฟออกห้าโวลต์นะครับ แต่ไฟที่ผมใช้เลี้ยงวงจรพระขยายจิ๋วตัวเนี้ยผมใช้สิบสองโวลต์ก็เพื่อนๆก็มาต่อกับ ขาหนึ่งของ ไอ ซี ตัวนี้ได้เลยขั้วลบก็ต่อกับขาสองของ ตัว ไอ ซี ตัวนี้นะครับเจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับ ผมจะมาต่อ สายไฟบลูทูธเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ต่อสายไฟเข้าไปใหม่แล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคู่บวกวันนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองป้อนไฟ ให้กับวงจรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบ ก็หนีบ หนีบขาสองของตัว ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับแล้วก็ตัวนี้ขั้วบวกนะครับ วงจรนี้ก็ ต่อเหมือนเดิมนะครับก็เพื่อนๆก็ดูย้อนกลับไปดูคลิป ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับที่ผมต่อลงไว้ ก็ อันนี้ก็สายสัญญาณนี้ก็เสียบกับ ตัว ช่องเสียบตัวนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ แจ็คเสียบ สามจุดห้า มิลนะฮะ อันนี้เราเสียบเดี๋ยวเราจะป้อนไฟสิบสองโวลต์เข้าไปนะครับเพื่อเลี้ยงวงจรครับ ไฟเลี้ยงเข้าวงจรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทส เสียงดูนะครับว่าเสียงจะดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อมต่อบลูทูธก่อน อันนี้ผมเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ เนี่ย เสียงก็โอเคใช้ได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปต่อเล่นดูนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ การต่อนะครับ ก็ ภาคขยายจิ๋วตัวน้อยนี่นะครับ ที ดี เอ เจ็ดสามเจ็ดเก้า นะครับ ก็ วงจรบลูทูธนะครับ แล้วก็ ชุดวงจรแปลงไฟจาก สิบสอง ให้เป็น ห้า โวลต์นะครับ เพื่อมาเลี้ยงวงจรบลูทูธนะครับ ก็ เพื่อนๆที่ชอบงาน DIY นะครับ ก็สามารถนำไปต่อใช้ งานได้นะครับ ทำเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ ก็ ต่อไม่ยากนะครับ อุปกรณ์ก็วันนี้มีอุปกรณ์เสริมมาก็เป็นเครื่องเครื่องเล่นบลูทูธนะครับ ตัวตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ กับชุดชุดแปลงไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ให้เหลือ ห้า โวลต์นะครับ เพื่อมาเลี้ยง วงจรบลูทูธตัวนี้นะครับ ไอ้วงจรภาคขยายก็ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ อันนี้เพื่อนๆสามารถนำไปต่อใช้งานได้นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Here we go.